สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการต่อวงจรไฟฟ้าในรถมอเตอร์ไซค์เช่นเคยนะครับ วงจรนี้ที่นำมาฝากนะครับเป็นวงจรไฟเสียงแตรนะครับของรถ Yamaha YL2 คันที่ผมได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับพี่ๆจะทราบถึงวิธีการไล่หาสายไฟแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับสวิตช์ที่ใช้ในการควบคุมเสียงแตรนะครับว่าสายไฟเส้นไหนนะครับเข้านะครับจะใช้ไฟอะไรจ่ายเข้าไปไฟบวกหรือไฟลบนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ พี่ๆจะสามารถเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอนี้ ได้เลยนะครับโอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ ครับพี่ๆก็จะเห็นได้ว่านะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับผมได้ทำการย่นนะครับเอาออกมาจากตัวรถ ให้พี่ๆได้ชมตรงนี้แล้วนะครับเพื่อที่จะทำให้ง่ายต่อ ความเข้าใจนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาในการต่อสายไฟด้วยนะครับ อุปกรณ์หลักๆนะครับก็จะมีนะครับตัวสวิตช์นะครับสวิตช์ของรถ Yamaha YL2 นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ในใช้ในการเปิดปิดระบบไฟทั้งหมดนะครับ ที่จะใช้ในการเปิดปิดไฟระบบสตาร์ทนะครับหรือระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับแล้วก็สวิตช์สวิตช์แฮนด์นะครับฝั่งซ้ายที่ใช้ในการควบคุมเสียงแตรนะครับก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับแล้วก็กระบอกฟิวส์นะครับที่ใช้ในการตัดต่อนะครับในกรณีฉุกเฉินนะครับมีการช็อตอะไรต่างๆนะครับก็ต้องมีกระบอกฟิวส์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแหล่งจ่าย ไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็จะมีตัวแตรนะครับ สิบสอง โวลต์เช่นกันจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ของรุ่นอะไรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับพี่ๆน้องๆจะนำมาใช้งานเลยนะครับขอเป็นเพียงแค่ สิบสอง โวลต์นะครับ โอเคนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ผมได้ทำการเขียนแบบขึ้นมาที่จะใช้ในการ เป็นตัวอย่างในการวาดนะครับไดอะแกรมสอนวิธีการต่อนะครับ อ่ะนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะทำการไล่หาสายไฟกันก่อนนะครับจะเห็นได้ว่านะครับอันนี้เป็นสวิตช์แฮนด์ของ Yamaha YL2 เป็นสวิตช์แท้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายของรถ Yamaha YL2 นะครับจะใช้ในการควบคุมอยู่สองตำแหน่งนะครับสองรูปแบบ นะครับก็จะมีตำแหน่งแรกของ ตัวสวิตช์นะครับก็จะเป็นไฟต่ำไฟสูงนะครับ สวิตช์ตัวนี้พี่ๆสามารถ ย้อนคลิปวิดีโอนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับไปดูได้นะครับผมได้ทำการสอนสวิตช์ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคลิปนี้นะครับเราจะทำการ ดูแค่เฉพาะไฟเสียงแตรอย่างเดียวนะครับก็คือสวิตช์ตัวล่างปุ่มนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาไล่หาสายไฟกันนะครับว่าสายไฟสี่เส้นนี้นะครับเส้นไหนที่จะใช้ในการ ต่อไฟเสียงแตรเข้าไปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า ไฟที่ใช้ในการกดเสียงแตรนี้เราจะต้องใช้ไฟบวกหรือไฟลบในการต่อเข้าไปนะครับถ้าเราต่อไฟผิดหรือป้อนไฟ ผิดประเภทเข้าไปนะครับจะทำให้ไฟช็อตก็เป็นไปได้นะครับ อ่าเราก็ต้องใช้มัลติมิเตอร์นะครับในการตรวจเช็คนะครับก็คือ ปรับตำแหน่งนะครับมาที่ตำแหน่งตรวจเช็คความต่อเนื่องนะครับตำแหน่งนี้นะครับเราก็ทำการตรวจเช็คตัวมัลติมิเตอร์ก่อนว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับเมื่อมีการต่อของสายไฟนะครับความต่อเนื่องจะต้องมีเสียงร้องขึ้นมานะครับ มาเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันเลยนะครับว่าสายไฟทั้งสี่เส้นนี้ นะครับและตำแหน่ง ในการกดปุ่มนี้ใช้ไฟบวกหรือใช้ไฟลบในการเข้านะครับโดยการที่เราจะต้องเช็คนะครับ housing ของตัว สวิตช์แฮนด์ตัวนี้นะครับโดยผมจะจี้ไปที่หัวน็อตนะครับแล้วก็ ทำการเช็คสายไฟทีละเส้นทีละสีนะครับโดยเริ่มจากสีเหลืองนะครับผมจะทำการเช็คนะครับว่าเส้นสายไฟสีเหลืองนะครับแล้วก็เรากดไปที่ตำแหน่งของแตรนะครับดูดิว่ามีการลงกาวหรือไม่นะครับ อ่านะครับจะเห็นได้ว่าผมกดแล้วนะครับเส้นสีเหลืองนะครับเมื่อเรากดแตรไม่มีการต่อเนื่องนะครับอ่าเราก็เปลี่ยนนะครับเป็นเส้นสีเขียวนะครับ อ่าแล้วก็กดปุ่มแตรด้วยนะครับมีการต่อเนื่องของสายไฟหรือไม่นะครับไม่มีนะครับ เส้นสีน้ำเงิน อ่าตรวจเช็คความต่อเนื่องครับมีการต่อเนื่องของสายไฟหรือไม่ในการที่เรากดปุ่มแตรนะครับไม่มีนะครับ เส้นสีขาวนะครับ ตรวจเช็คความต่อเนื่องครับมีการลงกาวและกดปุ่มเสียงแตรนะครับมีการลงกาวหรือไม่ อ่านะครับตรวจเช็คได้แล้วนะครับว่าเส้นสีขาวนะครับเมื่อเราทำการ ตรวจเช็คนะครับที่ตัว housing นะครับหรือตัว body ของตัว switch hand แล้วก็มีการกด สวิตช์นะครับของแตรนะครับมีการต่อเนื่องนะครับนั่นให้เราสรุปได้เลยนะครับว่าเส้นสีขาวนี้นะครับใช้ไฟลบในการป้อนเข้านะครับแล้วก็เส้นสีขาวนี้ใช้ในการต่อ กับตัวแตรเพื่อให้ตัวแตรทำงานด้วยนะครับโอเคเรารู้แล้วนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆ อ่ะเราก็จัดการนะครับต่อกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนไดอะแกรมกันก่อนนะครับ จากไดอะแกรมนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีอุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะครับเราก็ทำการเริ่มจากแบตเตอรี่นะครับ เราทำการต่อนะครับขั้วบวกนะครับวิ่งเข้าฟิวส์ นะครับกระบอกฟิวส์อ่านะครับจากกระบอกฟิวส์นะครับเราต้องวิ่งเข้าตัวสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ สวิตช์กุญแจเข้าเส้นสีอะไรนะครับเรา อี พี ก่อนหน้านี้เราได้ทำการไล่สวิตช์นะครับกุญแจไปแล้วนะครับ สวิตช์กุญแจ สิบสอง โวลต์นะครับ เราจะเอาไฟกำหนดเข้าที่เส้นสีน้ำตาลนะครับ ในตำแหน่ง on นะครับออกเส้นสีแดงนะครับเพื่อไปใช้งานไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จากกระบอกฟิวส์นะครับเราก็ทำการต่อนะครับออกมา เข้าขั้วสีน้ำตาลนะครับของตัวสวิตช์ นะครับ ออกจากเส้นสีน้ำตาลนะครับในตำแหน่ง on นะครับ ตำแหน่ง on คือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง on ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ออกเส้นสีแดงนะครับ เข้าไปที่ ตัวแตนะครับตัวแตนี่จะเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับขั้วสีอะไรก็ได้นะครับ อ่าเข้าไปที่แตเลยนะครับขั้วสีแดง อ่ะโอเคนะครับ จากแตนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกขั้วหนึ่งของแตนะครับ ให้เรานะครับไปต่อเข้า เส้นสีขาวนะครับของสวิตช์แฮนด์นะครับ นะโอเคนะครับส่วนตัว housing นะครับของมันนะครับจะต้องทำการลงกาวนะครับที่ตัวแฮนด์นะครับ นะครับเมื่อเราติดตั้งสวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้ายตัวนี้ไปแล้วนะครับมันจะไปลงที่แฮนด์ ของรถนะครับก็จะลงกาวอัตโนมัตินะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับก็ทำการลงกาวเช่นเดียวกันนะครับ พี่ๆนะครับก็สามารถหยุด stop คลิปนะครับเพื่อที่จะนำวงจรนี้ไปต่อกับรถพี่ๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่ม ต่อวงจรจริงๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ นะครับเอานี่เลยนะครับ เราเริ่มต้นจากตัวฟิวส์นะครับ ฟิวส์ของเรานะครับก็ ผมจะยังไม่ต่อแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ยังไม่ต่อเราจะต้องเราจะต้องทำการต่อระบบไฟให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับเราถึงจะต่อแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็เริ่มต้นจากกระบอกฟิวส์นะครับเราก็ ทำการต่อเลยครับ อ่านะครับเส้นนี้นะครับ ผมก็จะใช้นะครับ ผ้าเทปนะครับผ้าเทป พันสายไฟนะครับเป็นกระดาษกาวนะครับขออนุญาตนะครับของจริงนะครับพี่ๆทำการบัดกรีด้วยนะครับแล้วก็หาหัวซ็อกเก็ตนะครับดีๆมาทำการต่อนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ ระบบวงจรไฟฟ้าของเราเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เราต่ออันนี้นะครับวิ่งเข้าอะไรครับกระบอกฟิวส์นะครับมาวิ่งเข้าสวิตช์กุญแจขั้วสีน้ำตาลนะครับ ขั้วสีน้ำตาล นะครับ ทำการพันนะครับผ้าเทปให้ดีนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดการช็อตลัดวงจรนะครับ จากนั้นนะครับก็ ออกขั้วสีแดงนะครับออกขั้วสีแดง ออกขั้วสีแดงนะครับ เรามีวงจรแล้วเราง่ายเลยนะครับจะเห็นได้ว่า ถ้าเรามีวงจรแล้ว ง่ายเลยคราวนี้มันจะไปยากในเรื่องของการเดินสายไฟบนตัวรถแล้วนะครับเพราะว่ารถในแต่ละคันในแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็แต่ละคนด้วยที่ทำนะครับมีความละเอียดนะครับความ สวยงามนะครับการจัดสายไฟที่ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับออกขั้วสีแดงนะครับให้เราทำการมาต่อเข้าตัวแตรนะครับเข้าขั้วไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะเข้าฝั่งนี้แล้วกันนะครับ อ่าพันเลยนะครับ แล้วก็อ่ะนะครับทำการ พันตัวนี้สักนิดนึงนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มันเกิดการช็อตขึ้นมานะครับ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้เราทำการต่อออกมานะครับก็คือตรงนี้ นะครับต่อ ขั้วนี้นะครับสองขั้วนี้สลับกันได้นะครับแต่อย่าให้ไฟบวกนะครับมาโดนตัวกาวนะครับ ในขณะที่แตมมันไปติดอยู่ที่โครงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขั้วลบนะครับตัวโครงมันนะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับในการต่อนะครับทางที่ดีในขณะต่อนะครับอย่าเพิ่งต่อแบตเตอรี่นะครับเราจะต้องต่อระบบไฟของเราให้แน่ใจก่อนนะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับมาเข้าสวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้ายนะครับขั้วสี ขาวนะครับขั้วสีขาวที่เราได้ทำการ ไล่เมื่อกี้นะครับ ขั้วสีขาว ก็พันให้ดีเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็พันสายไฟนะครับ อันนี้ผมพันไว้นะครับเพื่อเป็นการเรียนการสอนนะครับเป็นการแนะนำและความเข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะนะครับจากขั้วสีขาวเสร็จนะครับมีการลงกาวใช่ไหมแต่คราวนี้ผมไม่ได้อย่างที่บอกผมไม่ได้มีแฮนด์นะครับ ผมก็จะต้องอาจจะต้องใช้ นะครับในการลงกาวก็ขอใช้ขั้วสีดำนะครับ อ่านะครับก็ขออนุญาตลงแถวหัวน็อตเลยนะครับหัวน็อตตัวนี้เลย เราก็ เอากาวนะครับมาแหย่ตรงนี้นะครับ อ่าเอาแบบง่ายๆเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ ลงกาวตรงนี้ โอเคนะครับ โอเค พอลงกาวเสร็จนะครับเราเอาขั้วนี้นะครับไปต่อที่แบตเตอรี่ของเรานะครับ แบตเตอรี่ของเราจะมีสองขั้วนะครับขั้วลบนะครับขั้วลบคือขั้วนี้นะครับ เพราะว่าของจริงนะครับเวลาเราติดตั้งแบตเตอรี่ขั้วลบจะต้องถูกติดตั้งเข้ากับโครงของรถนะครับ ตอนนี้เปรียบเสมือนตัวนี้เป็นโครงรถนะครับ ไม่งงนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกก็คือขั้วนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ ใส่ไฟสักหนึ่งเส้นนะครับ พอดีของผมมันเป็นหัวซ็อกเก็ตนะครับ ก็เลย ไม่มีหัวต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูตามไดอะแกรมเป็นหลักนะครับ จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มีไดอะแกรมนะครับ แล้วเรามาต่อเลยเนี่ย ผมว่ามันจะเข้าใจยากนะครับ โอเค มานะครับ เสร็จยังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจากไดอะแกรมนะครับ เราได้ทำการต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอไล่ไดอะแกรมอีกทีนะครับ ก็คือจากบวกนะครับ อันนี้เป็นไฟบวกนะครับ วิ่งเข้าฟิวส์ก็เป็นบวกนะครับ ออกฟิวส์ก็เป็นบวกนะครับ วิ่งเข้าสวิตช์ก็เป็นบวกนะครับ เป็นไฟบวก ออกจากสวิตช์กุญแจก็เป็นไฟบวกนะครับ วิ่งเข้าตัวแตรนะครับ ข้างหนึ่งเป็นบวกนะครับ นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นไฟลบครับ อ่า อันนี้ก็เป็นไฟลบนะครับ ต้องเป็นไฟลบข้างหนึ่ง ไฟบวกข้างหนึ่ง แต่สามารถสลับกันได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลบก็ได้ ฝั่งนี้จะเป็นบวกก็ได้ หรือฝั่งนี้จะเป็นบวก ฝั่งนี้จะเป็นลบก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไฟลบเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนนี้เป็นไฟลบนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการต่อนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครบหมดแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการเทสดูกันนะครับ ให้เรากดไปที่ตำแหน่ง on นะครับ อ่ะนะครับ แล้วลองกดแตรดูนะครับ เห็นไหมนะครับ พอกดแตรนะครับ แตรใช้งานได้ แล้วเรากดมาที่ตำแหน่งของ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ามันก็ต้องดังด้วยนะครับ ถ้าเรามาที่ตำแหน่งของ off นะครับ แตรจะไม่ดัง เห็นไหมพอเรามาที่ตำแหน่ง on นะครับ แตรดัง ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าระบบเสียงแตร ง่ายมากนะครับ มีอุปกรณ์นะครับ แล้วก็หลักการต่อหลักการในการวัดประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านใดน้องๆท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สามารถทัก ไลน์ แอดนะครับ มาสอบถามปรึกษาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ให้คำปรึกษา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วงจรไฟแตร Yamaha YL2 คันนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการทำไปนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ